เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับผมนะครับ GodFood The Gamer นะครับวันนี้ผมจะมา combo ไซตามะให้ทุกคนดูนะครับ จังหวะนี้ ผมจะวิ่งเข้าไปนะครับ หาศัตรูสักคนหนึ่ง ขอสู้กันอยู่ เหลี่ยมก่อนนะครับไม่งั้นไม่มีพลัง จากนั้น combo ใส่ไส้กรอกเลยครับ combo สุดเลยครับ skill สองนะครับ ปุ๊บอย่างนี้นะครับ combo ต่อไม่ได้ครับเบคอนเข้ามาแล้วครับ อุ้ยเขาลูก combo อุ้ยคนหนีผมไปแล้ว ผม ผมต้องเข้าไป โอ้ยคิวไม่ติดโอ้ย เออ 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 เออเข้าไปครับอุ้ยต่อยเขาไม่โดนครับจังหวะนี้ไงต่อยเขาไม่โดนอีกแล้วเขาสวนผมเขาสวนผม skill สอง ที่หนึ่งมือใหม่สวนไปได้อย่างสวยงามอีกคนนะครับอีกคนเออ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 มาธรรมดาไม่โดน ต่อยต่อยต่อยสวนขึ้นงัดหน้าไปหนึ่งทีจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงยังไงโอ้โหโอ้โหเนื้อ